สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ 827 นะ วันนี้ Luna 888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้ก็มีอยู่ 3-4 เรื่องนะ ที่เราจะคุยกันนะ เรื่องแรกเลยเนี่ยก็เป็นเรื่องของคุณ CZ นะถูกแบนตลอดชีวิตไม่ให้เกี่ยวข้องกับ Binance มีผลกระทบกับเราไหมอันนี้ประเด็นที่ 1 อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องคนในชุมชนของชิบะนะกล่าวว่าชิบะนี่จะถึง 1 เซนนะในตลาดกระทิงนี้ ผมก็เลยคิดอยู่ในใจนะฮะถ้ามันถึงจริงก็กราบบังคมทูลานะเพราะว่าจะได้เงิน 30 ล้านนะ เหมือนถูกวันที่ 1 เลยนะอีกอันนึงก็เป็นเรื่องการ ดูแลระบบของ Luna C นะแล้วเราไปติดตามกระเป๋าของสะพานต่อนะอันนี้ก็ไล่ไปตามนี้นะเรื่องแรกนะก็เป็นเรื่องของคุณ CZ นะเป็นข่าวนะฮะเป็นข่าวทางการนะคือกระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะฮะเขารู้ว่าคุณ CZ จะออกจากคุกนะเขาก็เลยออกคำสั่งนะห้ามไม่ให้คุณ CZ เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับ Binance ตลอดชีวิตนะคำสั่งนี้เนี่ย เราต้องขีดเส้นใต้ดีๆนะมันเป็นคำสั่งของกระทรวง ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครมาเป็นประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ยก็เปลี่ยนแปลงได้ฮะมันไม่ใช่คำพิพากษาครับ คำพิพากษาเนี่ยถ้าตัดสินมาแล้วเนี่ยนะมันจะต้องถูกกลับโดยศาลสูงนะแต่เนี่ยมันเป็นคำสั่งทางบริหารฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้คำสั่งพวกนี้เนี่ยนะมันเปลี่ยนได้ฮะถ้าเกิดโดนัลด์ทรัมป์มาเป็นประธานาธิบดีนะมันก็เปลี่ยนได้ฮะเพราะเขาจะนิรโทษอะไรนะเปลี่ยนแปลงคำสั่งอะไรมันเป็นอำนาจฝ่ายบริหารนะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลเลยมันมากและประการต่อมานะการเผาของ Luna Sea เนี่ยนะฮะถูกเผาหลังจากคุณ CZ ถูกจับโดยนะการบริหารของ CEO ริชาร์ดเต็งเขาก็ประกาศว่ายังสนับสนุนต่อนะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเผาของเราก็ไม่มีผลอีกเช่นกัน เขาก็ยังเผาให้เราอย่างไม่รู้หวังอะไรนะเผา ใช้เงินเผาอยู่เงี้ยเผาไปเรื่อยๆนะตอนนี้ก็ประมาณเกือบ400 ล้านบาทแล้วนะที่เสียไปนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าก็ต้องดูกันไปนะสิ่งที่เรารอคอยสำหรับ Luna Sea เนี่ยก็คือข้อที่1เนี่ยก็คือว่า Terraform Lab จะเผาเท่าไหร่ ข้อที่2นะฮะคีจะเผาแล้วยังไงแล้วเราจะเดินต่อไงจะ peg เมื่อไหร่หลายคนก็บอกว่าเนี่ยนะในเมื่อคุณ CZ ว่างงานแล้วนะเชิญคุณ CZ มาเป็นพระบิดาเลยดีกว่าไหมนะพระบิดา Luna Sea แต่บอกอย่างนี้ก่อนนะว่าเหรียญเนี่ยบางทีไปยึดติดกับตัวบุคคลเนี่ยให้คุณดูเลยนะตัวอย่างง่ายๆเนี่ยอย่างก็ลูน่าเนี่ยมันติดกับโดใช่ไหมถ้าโดถูกดำเนินคดีเหรียญก็ร่วง นะฮะคือถ้าเหรียญเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับคนน่ะนะฮะมันเป็นอย่างนี้เสมอแต่ถ้าเหรียญเนี่ยมันเป็นของชุมชน ดูแลโดยชุมชนเพื่อชุมชนนะโดยชุมชนเนี่ยโอกาสที่มันจะถูกฟ้องร้องเหมือนซาโตชินากาโมโต้มันก็ยาก คุณเนี่ยก็ไม่เห็นส่งหมายกันไม่ได้สักทีอ่ะเพราะหาซาโตชิไม่เจอนะฮะอันนี้ก็ว่ากันไปนะสำหรับตัวคุณ CZ ผมมองว่า ถ้าคุณ CZ เนี่ยนะเขาว่างงานเนี่ยแต่เขายังถือหุ้นใหญ่อยู่ใน Binance เนี่ยเขาอาจต้องขายหุ้นตรงนี้ไหมนะก็ไม่รู้นะฮะแต่ต้องบอกเลยนะว่า Binance เองเนี่ยก็เป็นหุ้นส่วนในการซื้อ Twitter แล้วเขาก็อยากจะให้ Twitter เนี่ยเป็น X Payment นะตอนนี้ได้ใบอนุญาตแล้วเนี่ยต่อไปเราก็อาจจะโอนคริปโตกันผ่าน Twitter นะ ในอนาคตนะดูกันไปนะสำหรับเรื่องนี้อันนี้มันเป็นคำสั่งบริหารนะถ้าเกิดทรัมป์มาเขาอาจจะ ตัดตรงนี้ออกหรือสั่งยกเลิกก็ได้นะอย่าลืมนะฮะว่าคุณ CZ เองก็มีสายสัมพันธ์อันดีกับคุณอีลอนแล้วคุณอีลอนก็มีสายสัมพันธ์อันดีกับโดนัลด์ทรัมป์ฉะนั้นแล้วเนี่ยอนาคตก็ไม่แน่นะดูกันไปนะฮะเรื่องนี้ผมว่ามันไม่ใช่เป็นคำพิพากษานะฮะมันเป็นคำสั่งของรัฐบาลอ่ะนะอีกเรื่องถัดมานะฮะก็เป็นเรื่องคนในชุมชนของชิบะ คุณลูซี่เนี่ยนะฮะเขาก็กล่าวว่าตัวชิบะเนี่ยจะไปถึง1เซน โดยใช้ตรรกะนะโดยใช้ตรรกะนะตรรกะของแกเนี่ยก็คือเปรียบเทียบนะฮะการขึ้นนะครั้งที่แล้วต้องบอกว่าในปี 2021 เนี่ยในบางเว็บไซต์เนี่ยชิบะโตไป 44 ล้านเปอร์เซ็นต์ นะฮะบางแห่งก็โตไป 700,000% บางแห่งก็โตเป็นล้านเปอร์เซ็นต์ใน CoinMarketCap เนี่ยโตเป็นล้านเปอร์เซ็นต์นะโตเป็นล้านเปอร์เซ็นต์ล้านกว่าเปอร์เซ็นต์16 ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วแต่นะฮะข้อมูลนะเวลานั้นถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมต้องบอกว่าชิบะเองเนี่ยที่ขึ้นไปในรอบที่แล้วเนี่ยนะฮะเกิดจากกรณีที่บูทาลิกเผา อันนี้เขาก็ออกมาพูดเองอะว่าจริงๆเนี่ยการเผาของบูทาลิกเนี่ยต้องการให้เพิ่มขึ้นเพียงแค่ 10x แต่เขาไม่เคยคิดมาก่อนมันจะมากมายขนาดนี้นะการเผาของเขาเนี่ยเผาไปครึ่งหนึ่งจริงๆก็ประมาณเกือบครึ่งนะ 41% มันก็ทำให้โฟโม่ขึ้นจริงๆการ list เข้ากระดานของ Binance เนี่ยมีผลนิดเดียวแต่การเผาของตัวบูทาลิกเนี่ยส่งผลมากกว่านะฮะแล้วไม่ได้เผาแล้วขึ้นเลยนะ ในถ้าเกิดเราไปย้อนดูในอดีตนะ บูทาลิกเนี่ยเผาถ้าเผาเนี่ยจำไม่ผิดเผาในช่วงเดือนพฤษภานะเดือน5นะของปี 2021 หรือปี 2564 ราคาไปขึ้นจริงๆเนี่ยนะฮะไปขึ้นเดือน 10 เห็นไหมผมจะบอกอยู่เสมอว่าเวลาเหรียญมัน bull run น่ะมันชอบตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาน่ะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูไปนะฮะสำหรับตัวนี้ในช่วงแรกเนี่ยมันเดือนพฤษภา ปกติเนี่ยนะฮะในปีกระทิง2อันนี้จำไว้ด้วยนะฮะปีกระทิง2เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะขึ้นเดือนพฤษภา คืองี้นะให้มองอย่างนี้ คือปีนี้เนี่ยมันเป็นกระทิง1ใช่ไหมตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาใช่ไหมฮะแล้วเดือนพฤษภาเนี้ยมันจะคล้ายๆกับเดือนพฤษภาของ 2521อันเนี้ยคือรอบแรกมันจะขึ้นรอบแรกในเดือนพฤษภาก่อน แล้วก็ไปตุลาพฤศจิกาธันวามกราเนี่ยอีกรอบหนึ่งฉะนั้นเนี่ยมันจะมี2รอบรอบนี้กับรอบนี้นะฮะการขึ้นรอบที่แล้วเนี่ยนะฮะที่มีคนอู้ฟู่กันมากๆในสำหรับชิบะเนี่ยนะฮะมันขึ้นในเดือนกุมภาเห็นไหม คือจริงๆมันตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนานะแล้วมันก็ลงใช่ไหมแล้วมันไปอีกรอบหนึ่งก็ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาแล้วก็ไปพฤษภานะพฤษภาเสร็จแล้วก็ลากมะม่วงต่อไปอีกนะแล้วก็ไปตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาวนอยู่อย่างเงี้ยฮะ ลองไปดูสินะปัญหาก็คือว่าถามว่าครั้งที่แล้วเนี่ยนะ คุณลูซี่เนี่ยเขามองว่าการเติบโตเนี่ยนะของชิบะเนี่ยจะไปถึง1เซนเนี่ยนะ1เซนนี่ ถ้าเกิดตีเป็นเงินบาทก็คือประมาณ30 สตางค์ ถ้วนๆนะ เพราะว่าตอนนี้อัตราเงินบาทเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่33 34นะต่อ1ดอล ถ้าเกิดเอาเงินบาทไปซื้อดอลลาร์นี่ก็จะได้เยอะขึ้นนะแต่ถ้าเกิดเอาเงินจากต่างประเทศเข้ามาก็ขาดทุนนะถ้าใครที่ไปซื้อดอลลาร์ไว้ในช่วงที่ราคา36 36 35นะ มันก็อยู่ที่อัตราแลกเปลี่ยนถามว่า ความเห็นของลูซี่คนนี้เนี่ยนะฮะเรามาดูหน้าเขาหน่อยอันนี้เขาก็เหมือน นายไดมอนด์แฮนด์นะก็คือเป็นมัคคทายกนะเป็นโฆษกนะฮะแล้วก็ดูแลระบบอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปแต่ปัญหาก็คือเขาบอกว่านะชิบะเนี่ยถ้าจะโตไปถึง1เซนนะ 0.001 ดอลลาร์เนี่ยต้องโตนะ 73,000% 73,000% ฟังไม่ผิดนะถามว่าครั้งก่อนนะ ฮะพอดีผมไปเอาของตัว Gate.io มาให้ดูนะจริงๆนี่เขาพูดถึงเหรียญไอ้แฮมเหรียญแฮมเตอร์นะเหรียญแฮมเตอร์จริงๆอาจจะเป็นลูน่าก็ได้นะคือการโตในปี 2021 นะการโต 2021 เนี่ยชิบะเนี่ยนะฮะครองแชมป์นะปี 2020 นะฮะด็อกเนี่ยนะฮะโตไป 194,000% ชิบะเนี่ยนะฮะโตอันนี้เป็นทางการเลยนะ 700,000% 700,000% ฟังดีๆ 700,000% บ้องเนี่ยโตไปในปี 2023 จริงๆมันยังไม่จบรอบนะบ้องมันอาจจะโตรอบนี้อีกรอบก็ได้ บ้องเนี่ยโตไป 20,000% ในปี 2023 ไอ้นี่มันยังไม่ถือว่าเป็น bull run ด้วยซ้ำ อันนี้กระทิง1กระทิง2นะตลาดหมีนะกระทิง1กระทิง2ตลาดหมีพีบูนะกระทิง1กระทิง2ฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้ work เนี้ยไม่ถือว่าไม่นับด้วยซ้ำนะถือว่าไม่ได้นับเพราะมันเป็นตลาดหมีมันจะมานับได้ยังไงอ่ะมันต้องไปนับช่วง bull run ไอ้ bull run อันนี้ bull run 1 bull run 2ใช่ไหมไอ้ bull run 2เนี่ยเป็นของชิบะนะชิบะแต่โตเนี่ยนะฮะ700,000 700,000ไอ้นี่เท่าไหร่70,000แต่มันก็อย่างที่บอกแหละไอ้ครั้งก่อนนี่มันโตอย่างนั้นเนี่ยเพราะบูทลิกเผา มันเป็นอย่างนี้นะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีอภินิหารอีกรอบหนึ่ง ก็อย่างที่เรารู้กันนะมันอย่างที่ว่านะเราก็ไม่รู้หรอกว่าตัวบูทลิกจะทำอะไรกับชิบะในอนาคตในช่วงกระทิงคือเขาไม่ทำตอนนี้หรอกคือต้องบอกงี้ก่อนว่าเวลาเขาหงายการ์ดเนี่ยมันต้องหนึ่งนะการเวลามันต้องได้การและเวลา มันต้องจังหวะจากโคนมันต้องดีด้วยเขาจะมาหงายการ์ดในช่วง เขาเรียกไงอะเลิกไม่ดีเนี่ยมันคงไม่ได้มาหงายการ์ดช่วงนี้เม็ดเงินก็ไม่มีเข้าหงายไปก็แปลก ใช่ไหมฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายเหรียญเนี่ยที่หงายไพ่เนี่ยเร็วนะ หงายของเด็ดออกมาเร็วเนี่ยมันก็แปลกฉะนั้นเนี่ยพวกนี้เขาจะไปรอในช่วงกระทิงแบบเน็ตๆก่อนนะสังเกตดูชิบะเนี่ยไปเผาก็ไปเผาในกระทิงถูกไหมเขาไม่เผานอกกระทิงนะไปเผาแล้วมันก็ไม่ขึ้นจะไปเผาทำไมใช่ไหม ลูน่าก็เหมือนกันนะไม่ว่าเหรียญไหนอะทุกคนมันจะมีการ์ดเป็นของตัวเองเขาเรียกว่าหมัดเด็ดอะหมัดเด็ดนะแล้วแต่คุณจะปล่อยหมัดเด็ดยังไงนะชิบะเนี่ยปล่อยหมัดเด็ดโดยการโยนเผาไป 41% ถามว่าเป็นกลไกตลาดตรงไหน บางคนก็คำนวณ market นะนู่นเว็บนั่นเว็บนี่นะแต่ถามว่าแล้วมันขึ้นโดย กลไกตลาดปกติตรงไหนเนี่ยการเผาเนี่ย มันเป็นฝีมือมนุษย์แท้ๆเลยนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ปฏิเสธเรื่องตรงนี้ไม่ได้อะก็ดูกันไปนะขาดเพียงเขาบอกว่าขอเพียง 70,000% ใช่ไหมครั้งที่แล้วโตขึ้น 700,000% เอาลุ้นกันไปถ้าเกิดมันขึ้นจริงดังว่าก็ หลายคนก็จะอาจจะได้เงินนะฮะถูกวันที่1 5ใบก็ได้ใครจะไปรู้เนาะว่ากันไปนะอีกอันนึงก็เป็นเรื่องของ K9 ฮะเหรียญ K9 มันก็เหมือนเหรียญ DeFi ที่อยู่ในเชนของชิบาเลียมนะเป็นโปรเจกต์ DeFi อันนี้ก็ดูไปฮะถือว่าเป็นโปรเจกต์ต้นน้ำตอนนี้ยังรากมะม่วงอยู่นะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงเนาะ อีกเรื่องนึงก็เป็นเรื่องการอัปเกรดระบบฮะตอนนี้ก็มีการแก้ไขปัญหาไอ้ Tech to Gas อยู่นะก็ดูกันไปฮะทีมก็ทำงานไปจริงๆเนี่ย ต้องบอกงี้ เราเนี่ยนะฮะไม่ได้ไปทำงานกับเขามันก็เหมือนเราถือหุ้นบริษัท ถามว่าคุณต้องไปทำธุรการนะฮะไปดูการเงินไป ทำธุรการเป็นเหมือนเอาง่ายๆอ่ะคุณถือหุ้นสร้างแก้วน้ำคุณจะต้องไปนั่งสร้างแก้วน้ำไหมคุณแค่เป็นผู้ถือหุ้นมันก็เหมือนคุณถือเหรียญน่ะคุณถือเหรียญคุณมีหน้าที่ถือแล้วให้นะองคาพยพฟันเฟืองในนั้นน่ะนะเขาทำงานกันไปนะเราไม่ต้องไปอะไรมันมากเพียงแค่เราให้เรารู้ว่าไอ้บริษัทนี้เนี่ยเขามีแผนงานในอนาคตทำอะไรบ้าง มันก็เหมือนเราถือหุ้นลูน่าซีอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวไปเปรียบเทียบเป็นหุ้นนะ เหมือนซื้อหวยลูน่าซีอ่ะ อยู่แล้วเราหวังว่านะแผนงานมันคือการเป๊ก ไอ้นั่นคือจุดสุดยอดอันนั้นมันคือหงายการ์ดของมันละเป็นหมัดเด็ดของมันละนะฮะมันจะเป๊กกันท่าไหนมันไม่ให้เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องไปคิด เขาจะเป๊กกันยังไงเขาจะสร้างแก้วยังไงนะเราถือหุ้นบริษัทแก้วเนี่ยเขาจะสร้างแก้วกันอีท่าไหนจะเผากันกี่ยกกี่น้ำไม่ใช่หน้าที่เราหน้าที่เรามีหน้าที่แค่ถือแล้วรอมันก็เหมือนคุณถือหุ้นบริษัทนั่นแหละมันก็เหมือนกันคุณซื้อลูน่านั่นแหละก็รอดูเขาทำงานไปนะฮะถ้าเกิดมันทำงานแล้วมันประสบความสำเร็จดีผลประกอบการดีมันไปได้ดีไอเหรียญพวกนี้มันก็ขึ้นเป็นเรื่องปกติหุ้นมันก็ขึ้นเป็นเรื่องปกตินะอันนี้ก็ว่ากันไปในการดูแลระบบพัฒนาระบบนะอันนี้นายไดมอนแฮน นายไดมอนแฮนเนี่ย แกก็เป็นตัว node นะให้กับชุมชนอยู่นะฮะแล้วก็เป็น node อันดับต้นๆด้วย ฉะนั้นเนี่ยถือว่ามีอิทธิพลในการโหวตอำนาจโหวตสูงอยู่พอสมควร อย่างที่ผมบอกฮะว่าจะฟังนะ ทิศทางของบริษัทก็ต้องดูคนที่มีอำนาจ นะฮะในบริษัทนั้นใช่ไหมคุณจะดูคุณจะฟังในนโยบายทางการเมืองคุณก็ต้องไปฟังจากคนที่เป็นเจ้าของที่แท้จริงนะ ก็ว่ากันไปนะ ส่วน Luna Sea อย่างที่บอก CoinGlass เนี่ยเขาก็กาว Luna Sea เยอะนะมันก็จะมีนะฮะ ของอะไรนะมันจะมีอยู่2เจ้านะถ้าเป็น Watcher Guru นะฮะกับ The Crypto Basic เนี่ยอันนี้จะชิบะเน็ตๆเลยนะเหรียญอื่นมีป่าปลายแต่ชิบะนะฮะจะกาวหนักนะฮะ Watcher Guru นี่ก็กาวชิบะหนัก CoinGlass นี่ก็ ถ้าจำไม่ผิดนี่ก็จะเป็นสำนักข่าวของเกาหลีนะฮะอันนี้ก็กาวตัว Luna Sea นะเขาก็เคยมาทาบทามให้ผมเป็นสมาชิกเขาผมก็ปฏิเสธนะว่าผมเนี่ย เป็นแค่ช่องเฉพาะกิจนะส่งทุกคนไปถึงฝั่งฝันแล้วก็ตัวใครตัวมันนะผมไม่ได้อยู่ยาวอะไรขนาดนั้นนะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ไม่ตอบรับที่จะไปเป็น partner นะกับตัว CoinGlass นะเขาติดต่อมาผมก็ปฏิเสธเข้าไปว่าช่องของเราเป็นช่องเฉพาะกิจนะไม่ได้หาประโยชน์ในลักษณะที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์อะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะเรามาส่งทุกคนให้หมดหนี้หมดสินมีสภาพทางการเงินแล้วก็บ้านใครบ้านมันนะ อีกอันนึงก็เป็นการติดตามกระเป๋านะณถึงปัจจุบันนี้มีการโอนทรัพย์สินจากลูน่านะกระเป๋าสะพานเนี่ย ไม่เยอะนะฮะ เมื่อวานนี้เนี่ยก็อยู่ราวๆประมาณนี้นะแต่รู้สึกว่ากระเป๋าของ Bitkub เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ100 ล้าน Luna Sea นะราคาลงก็ซื้อเยอะ แต่ไม่เพิ่มมากนะอาทิตย์นี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณ 3,600 นะฮะล้าน Luna Sea 3,600 ล้าน Luna Sea นี่ก็เยอะเหมือนกันนะ ถ้าตีเป็นเงินบาทนี่ก็ถือว่าเยอะนะฮะตอนนี้เนี่ยนะกระดาน Bitkub ถืออยู่นะ 213,699 ล้าน Luna Sea นะ วาฬคนไทยนะหัวใจใหญ่นะฮะก็ดูกันไปนะอันนี้เป็นกระเป๋าคืออย่างนี้ฮะคือถ้าเป็นกระเป๋าของ Binance เนี่ยนะ เขาเวลาเขาจะเอาทรัพย์สินของเราไปแสวงหาประโยชน์เขาจะให้เอาเหรียญไป stake ใช่ไหม แต่ไอ้ยอดกระเป๋าใบนี้เนี่ยมันจะถูกแช่ไว้อย่างนั้นเพราะมันไม่สามารถเอาไป stake ไปฝากไป หาประโยชน์ได้ไงแต่ของ Binance เนี่ยเขาสามารถเอาเหรียญพวกนี้นะฮะ ที่คุณไป stake อยู่เนี่ยไปแสวงหากำไรแล้วจ่ายดอกให้คุณ มันจะต่างกันฉะนั้นเนี่ยเหรียญพวกนี้เอาไปทำอะไรได้บ้างนะตัว Binance เองเนี่ยก็อาจจะ เอาไปให้กู้ยืมนะเอาไป ให้คุณยืมเพื่อเอาไปเทรด future ไปอะไรเงี้ยฉะนั้นเนี่ยเขาก็ได้ผลประโยชน์จากการที่คุณเนี่ยเอาเหรียญไป stake กับเขาแล้วเขาก็จ่ายดอก ถ้า ให้สังเกตดูนะฮะ ถ้าเกิดเหรียญมันเริ่มขาดแคลนน่ะหมายความว่าเหรียญมันเริ่มเฮ้ยไม่มีให้ลูกค้าซื้อละ มันจะเริ่มมีโปรโมชั่นนะว่าถ้าฝาก Luna C 30 วัน จะให้ดอกนะ 50% ให้จำไว้เลยนะครับว่าแสดงว่าตอนนี้เนี่ยนะสภาพคล่องในกระดานเริ่มน้อย ไม่งั้นเนี่ยคงไม่ให้ฝากเยอะขนาดนี้ในช่วงที่เหรียญพุ่งก็ดีหรือเหรียญลงไม่ว่าลงคือต้องบอกก่อนนะ Luna C เนี่ยมันเทรดได้ทั้งขาขึ้นและขาลงคือลงก็เทรดได้ขึ้นก็เทรดได้แล้วล้างพอร์ตน้อยด้วยเพราะว่าเวลาลงเนี่ยมันไม่ลงหนักมันไม่เหมือนเหรียญอื่นเวลาลงมันปืดไงมันล้างพอร์ตเลยแต่ Luna C เนี่ยขึ้นกระจึงนึงลงกระจึงนึงนี่มันเทรดง่ายนะสำหรับพวกที่เทรด future เพราะเวลาจะตัดล้างพอร์ตนี่คงจะล้างไม่ค่อยล้างฉะนั้นเนี่ยการออกข้างของเหรียญเนี่ยนะเห็นหลายคนที่เทรดอยู่บอกว่าเทรดง่าย ฉะนั้นเนี่ย Luna C นี่ก็เทรดง่ายนะเพราะมันออกข้างมันเทรดง่ายมันไม่พุ่งไปทางใดทางหนึ่งฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันพุ่งสูงมากๆนี่ก็แทงขา long ขึ้นไปนะอย่างนี้ก็ได้ปัญหาก็คือว่า ผมสังเกตหลายทีแล้วถ้าเกิดเหรียญไหนเนี่ยนะ กระดานเนี่ยเขาเริ่มมีสภาพคล่องน้อยก็คือมีเหรียญให้ลูกค้าเทรดน้อยเนี่ยเขาจะเริ่มนะชวนให้เราฝาก แล้วให้ดอกเยอะๆสังเกตดูหลายครั้งแล้วไม่ว่าจะเป็นกระดานนั้นกระดานนี้เนี่ยที่มีหลายคนบอกว่าเนี่ยนะเอาเหรียญนี้มาฝากเนี่ยนะครั้งก่อนนี่เหรียญไหนไม่รู้จำไม่ได้เนี่ยได้ถึง 100% เลยนะเฮ้ย คือฝากเหรียญกับคุณน่ะได้กลับมา 100% สมมติผมฝากไป100ผมได้กลับมา200คุ้มไหมคุ้มแต่เขาอะได้ประโยชน์มากกว่าคือเขาคำนวณแล้วความคุ้มได้คุ้มเสียของเขาเนี่ยนะฮะแสดงว่ามีสภาพคล่องในกระดานเริ่มน้อยเขาก็เลยใช้วิธีให้ลูกค้าไปฝากซึ่งต่างจาก กระดานของ Bitkub เนี่ย พอซื้อขายเสร็จ คุณไม่ซื้อไม่ขายมันก็ดองอยู่อย่างนั้นน่ะ แล้วมีเหรียญถูกดองไว้ในกระดาน Bitkub เนี่ย 200,000 นะ 213,000 ล้าน Luna C แต่ในกระดานอื่นเนี่ยนะฮะเช่นของ Binance เนี่ยซึ่งมียอดถึง 2.3 trillion เนี่ยนะฮะถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะเป็นสภาพคล่องที่เยอะนะฮะเขาก็สามารถนะฮะเอาเงินที่คุณไป stake เนี่ยนะฮะเอามาให้ลูกค้ากู้ยืมหรือเอามาขายให้ลูกค้าอีกทีนึงได้นะอันนี้ก็เป็นการบริหารจัดการของตัว Binance เองนะ ว่ากันไปนะอันนี้ก็ตามดูกันฮะว่าสรุปแล้วเนี่ยนะกระเป๋า ใบที่3จะเหลือเท่าไหร่นะ30ตุลานี้ จะเผาไปแล้วเท่าไหร่ซึ่งตอนนี้เนี่ย Luna C ของไอ้ Luna 2เนี่ยของ Terraform Lab เนี่ยเผาจบไปแล้ว Luna 2 เผาจบไปแล้วนะ Luna C ยังไม่เผา USTC ยังไม่เผา น่าจะเผาครั้งเดียว คือเหมือนคล้ายๆว่าเขาคงจะกดปึ้งทีเดียวอะนะคงไม่ทยอยเผา เพราะดูแล้วเนี่ยมันเหมือนมันเงียบๆโดยที่มันไม่ได้มีลินเผา มันมีกระเป๋าไอ้ที่ลงท้าย F66 อ่ะ ไอ้ 7F66 อันนั้นมันก็เป็นการเผาแบบ เผาในลักษณะไหนที่ก็บอกไม่ถูกนะ ถ้าเกิดมันเป็นของตัว Terraform Lab เผาเนี่ยมันก็ต้องเผาจากกระเป๋านั้นไปนะฮะแต่ไอ้กระเป๋าใบนั้นนะมันเป็นการโอนมารวมแล้วเผา ก็ไม่รู้ว่าเป็นของ Terraform Lab เผาหรือเปล่านะต้องดูหลังจากนี้คือถ้าเกิดเผาทีละน้อยมันไม่มีผลไงแต่ถ้าโยนตุ้มใหญ่เนี่ยอาจจะมีผลหลังอย่างนี้นะฉะนั้นก็รอลุ้นเอาแล้วกันสำหรับ การเผาของ Terraform Lab นะอันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ